สวัสดีค่ะ วันนี้ Storyland จะพาเราทุกคนไปรู้จักกับปรากฏการณ์ Brinicle หรือปรากฏการณ์นิ้วน้ำแข็งที่สามารถฆ่าทุกชีวิตที่เดินทางผ่านได้เกือบทั้งหมด และปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นหากชอบช่องของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ปรากฏการณ์ Brinicle หรือที่เราเรียกกันว่าปรากฏการณ์นิ้วน้ำแข็งนั้น เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สุดแสนอัศจรรย์ที่หาดูได้ยากมาก โดยปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นใต้ท้องทะเลในทวีปแอนตาร์กติกา ภายใต้อุณหภูมิที่เย็นจัด โดยนิ้วน้ำแข็งนั้นจะมีลักษณะคล้ายท่อ หรือกรวยน้ำแข็ง ภายในจะมีลักษณะกรวง และก่อตัวขึ้นใต้ชั้นน้ำแข็งที่ผิวน้ำทะเล และงอกลึกลงสู่พื้นทะเล ซึ่งความเร็วของการก่อตัวของนิ้วน้ำแข็ง บางครั้งอาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และเมื่อนิ้วน้ำแข็งสัมผัสกับพื้นทะเล ผลึกน้ำแข็งจะขยายตัวเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่พื้นทะเล โดยนิ้วน้ำแข็งนี้มีความเย็นสูงมาก ถึงขนาดที่สามารถฆ่าชีวิตทุกชีวิตที่เดินทางผ่านไปได้ทั้งหมดเลย แล้วทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงเกิดขึ้น ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า น้ำทะเลในมหาสมุทรนั้นเป็นน้ำเค็ม และน้ำเค็มนั้นจะมีจุดเยือกแข็งที่ต่ำกว่าน้ำจืด โดยจากผลการสำรวจนั้น พบว่าน้ำทะเลในบริเวณแอนตาร์กติกาและอาร์กติก มีจุดเยือกแข็งที่อุณหภูมิลบ หนึ่งจุดเก้า องศาเซลเซียส โดยนิ้วน้ำแข็งจะเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิของอากาศเย็นจัด ประมาณอยู่ที่ลบสี่สิบองศาเซลเซียส และจะทำให้น้ำนั้นเย็นลงและแข็งตัว จนเกิดการตกผลึก หรือการก่อตัวของน้ำแข็งของน้ำเค็ม ซึ่งการก่อตัวน้ำเค็มที่เกิดขึ้นจะแตกต่างจากน้ำจืด แทนที่น้ำทะเลจะแข็งตัวเป็นก้อนแน่นๆ แต่มักจะก่อตัวเป็นโครงสร้างผลึกที่มีรูพุนแบบฟองน้ำ เป็นช่องบรรจุน้ำเกลือเข้มข้นหรือน้ำเกลือบรรจุอยู่ภายใน เนื่องจากกระบวนการก่อตัวของน้ำแข็งจากน้ำเกลือ จะขับเกลือและไอออนอื่นๆส่วนใหญ่ให้แยกออกมาจากผลึกของน้ำแข็งบริสุทธิ์ และน้ำเกลือนี้มีความเข้มข้นของเกลือ และความหนาแน่นที่มากขึ้นเรื่อยๆ จึงถูกผลักให้สะสมรวมตัวกัน และรั่วไหลผ่านรอยแตกของน้ำแข็งที่ลอยอยู่บนผิวน้ำทะเลความเข้มข้นของเกลือที่มากนี้ ทำให้มีจุดเยือกแข็งที่ต่ำลง คงสภาพของเหลว และไม่แข็งตัวในทันที ทั้งยังหนักกว่าน้ำทะเลโดยรอบ ทำให้กลุ่มน้ำเกลือเข้มข้นนี้ จมตัวลง แทรกผ่านช่องรอยแยก คล้ายอุโมงค์ขนาดเล็กมาก เรียกช่องน้ำเกลือเข้มข้น และถูกสร้างขึ้นผ่านชั้นน้ำแข็ง และจมตัวลงของน้ำเกลือเข้มข้นที่เย็นจัดนี้ และนี่ก็คือการเริ่มก่อตัวของนิ้วน้ำแข็งนั่นเอง ในขณะเดียวกัน การไหลลงของน้ำเกลือที่เข้มข้นที่เย็นจัด จะแตะกับน้ำทะเลที่ยังไม่แข็งตัวด้านล่าง จะทำให้เกิดน้ำแข็งเพิ่มขึ้นโดยรอบ และโดยทั่วไป อนุภาคน้ำเคลื่อนตัวจากจุดที่มีความเข้มข้นของน้ำสูง ไปสู่จุดที่มีความเข้มข้นต่ำ ดังนี้ น้ำเกลือมีความเข้มข้นของน้ำต่ำ จึงดึงดูดอนุภาคน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าเล็กน้อยโดยรอบให้เข้าหา อุณหภูมิที่เย็นกว่าของน้ำเกลือทำให้มวลน้ำที่เพิ่งดึงดูดมาใหม่แข็งตัว โดยหากน้ำเกลือในช่องมีการกระจายอย่างสม่ำเสมอ ท่อน้ำแข็งนี้จะก่อตัวลงสู่ด้านล่างอย่างสม่ำเสมอกันเป็นแท่งตรง อย่างไรก็ตาม หากช่องน้ำเกลือมีความเข้มข้นมาก กระจุกในพื้นที่เล็กๆจากการไหลลงของน้ำเกลือเย็นจัด ซึ่งมีเกลือมากจนไม่สามารถแข็งตัวที่จุดเยือกแข็งเดิมได้ จะเริ่มมีปฏิกิริยากับน้ำทะเลที่ยังไม่แข็ง คล้ายกับการไหลเป็นกระแส ในลักษณะเดียวกับที่อากาศร้อนจากไฟลุกแลบขึ้นเป็นเปลวแหลม แข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เป็นเส้นๆ คล้ายกับขน และเกล็ดน้ำแข็งเหล่านี้ก่อตัวเป็นท่อ ขอบด้านนอกของนิ้วน้ำแข็ง เริ่มหนาขึ้นจากการแข็งตัวของน้ำโดยรอบ ซึ่งช่วยควบคุมทิศทางการกระจายตัวของน้ำเกลือ และรักษาความเย็นไว้ ทำให้มีลักษณะคล้ายกับปล่องภูเขาไฟกลับหัว ที่พ่นน้ำเกลือเข้มข้น ที่เย็นจัดที่ถูกบังคับให้ไหลลงด้านล่างไปเรื่อยๆ ระยะเวลาของการก่อตัวของนิ้วน้ำแข็ง จนถึงขั้นแตะพื้นทะเลจะอยู่โดยประมาณ สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมง โดยขนาดของนิ้วน้ำแข็งนั้นจะขึ้นกับความลึกของน้ำ อัตราการก่อตัวของน้ำแข็งที่ผิวทะเล ที่กำหนดอัตราการไหลของน้ำเกลือเข้มข้น อุณหภูมิและการไหลของน้ำทะเลโดยรอบ ความเค็มของน้ำเกลือภายในท่อนิ้วน้ำแข็งมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของอากาศ อุณหภูมิยิ่งต่ำ ความเข้มข้นของน้ำเกลือก็จะยิ่งมากขึ้นในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ที่ชายฝั่งทะเลขาว มีการบันทึกว่าขณะที่อุณหภูมิอากาศอยู่ที่ลบหนึ่งองศาเซลเซียส ความเค็มของน้ำเกลือในนิ้วน้ำแข็งอยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบห้า พี เอส ยู ในขณะที่ความเค็มในน้ำทะเลอยู่ที่ ยี่สิบแปด พี เอส ยู และเมื่ออุณหภูมิอากาศอยู่ที่ลบสิบสององศาเซลเซียส ความเค็มของน้ำเกลือจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก พี เอส ยู นิ้วน้ำแข็งมรณะ ถ้าสิ่งมีชีวิตผ่านจะเสียชีวิตทันที นิ้วน้ำแข็งนั้นไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นก็เป็นเพราะว่ามีโอกาสน้อยมากในการเดินทางใต้แผ่นน้ำแข็งที่นิ้วน้ำแข็งจะก่อตัว และมนุษย์จะผ่านเข้าไป ยกเว้นแต่นักดำน้ำที่ทำการศึกษาวิจัยการภาวะแข็งตัวเย็นเกิน และบาดแผลจากการถูกความเย็นจัด อย่างไรก็ตาม สัตว์ทะเลขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ช้าและอาศัยที่พื้นทะเล เช่น ดาวทะเล และเม่นทะเล จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วพอที่จะหลบหนีน้ำเกลือเข้มข้นที่เย็นจัดได้ และอาจถูกแช่แข็งจนเสียชีวิต และสาเหตุนี้เองที่ทำให้นิ้วน้ำแข็งได้รับฉายาว่า นิ้วแห่งความตาย หรือน้ำแข็งย้อยมรณะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับนิ้วน้ำแข็งมรณะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาดูได้ยากมาก และมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก และนี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่มนุษย์ค้นพบ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วพบกับสาระดีๆ ในคลิปถัดๆไปของเราได้นะคะ เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า